สวัสดีครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่channel เทคนิคบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกับป๋าเหมือนเดิมนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงโดยตรงนะฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยอื้อหือหวานเจี๊ยบนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับล้างอาถรรพ์ตัวที่สามได้สำเร็จนะครับท่านผู้ชมปรบมือหน่อยเร็ว สวยงามนะฮะ โอ้โห แต่บ้านป่าเรียกว่าเขียวปืดนะฮะอย่างนี้เขียวปืดเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับโคโม่นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งนะครับจบ สองหนึ่ง กินเต็มนะครับ ตัวที่สามนะครับมึนเช่นกัดบักนะครับป๋าให้สูงไปที่อ่ะตัวที่สองไม่ใช่ตัวที่สองนะครับมึนเช่นกัดบักนะครับป๋าให้สูงไปที่สามลูกนะครับจบ สามหนึ่ง กินเต็มนะครับ ตัวที่สามนะครับมาทิตนะครับตัวอาถรรพ์เลยนะฮะป๋าให้สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งจบ สามหนึ่ง กินเต็มนะครับแล้วก็มาถึงตัวทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับ ป๋าให้ต่อไปที่เรอัลมาดริดนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งแต่ที่จริงอ่ะ ถ้าใครได้เล่นมันอาจจะไหลไปลูกครึ่งนะครับก็จบ สามหนึ่ง กินเต็มเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าชื่นใจจริงๆนะฮะ เขียวปืดเลยนะเขียวปืดก็ หมันๆแบบนี้ตลอดไปนะครับหลังจากที่ เราเนี่ยนะครับ เอ่อเข้าสามตัว ตายตัวหนึ่งเนี่ยตายตัวที่สามมาประมาณ สี่ห้า วันติดนะครับแล้วก็วันนี้วันที่หกนะครับที่กินเต็มทุกตัว โอ้โหชื่นใจนะฮะท่านผู้ชมก็น่าจะชื่นใจไปด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับนะคอมเมนต์คุยกันด้วยนะว่าใครตามสเต็ปหรือตามบอลเต็งอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกป๋าด้วยแล้วกันนะครับป๋าขอเช็คความชื่นใจของท่านผู้ชมของ เอฟ ซี ป๋าหน่อยนะฮะ โอเค วันนี้ป๋าก็มีมาฝากกัน สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดวันนี้ป๋าจะฝากนิดนึงนะครับ นี่คือเพจนะครับเพจใน Facebook นะครับเพจป๋าหนวดทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็ ป๋าเนี่ยจะเก็บสถิตินะครับป๋าจะให้บอลสูงนะครับวันละตัวนะครับสถิติล่าสุดนะครับที่ วันนี้เนี่ยเพิ่งพลาดไปนะฮะลองลองเข้าไปดูได้นะครับป๋ามีทุกอย่างครบนะครับลองเข้าไปเช็คได้เลยนะ ทีเด็ดวันละตัวเนี่ยป๋าให้เข้าประมาณ ห้าวันติด อ่ะหกวันติดนะครับ เมื่อคืนเนี่ยวันที่เจ็ด ตายนะครับแหม่ไปไม่ถึงฝันนะครับป๋าจะเก็บสถิติเป็นสิบวันติดซะหน่อยนะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ทีเด็ดตัวเดียวนะครับอยากเล่นทำกำไรตัวเดียวนะก็มีให้นะหรือว่าใครที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับเอาไปเล่นเอาไปใส่สเต็ปเอาไปทำกำไรก็ไปติดตามป๋าได้ละกันป๋าจะให้เอ่อ ทีเด็ดในเฟซเนี่ยหน้าหน้าเพจป๋าเนี่ยนะครับวันละตัวนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับมีคนคอมเมนต์ว่าเอ่อขอห้าตัวได้ไหมป๋าบอกเลยว่าสี่ตัวพอนะครับสี่ตัวพอเพราะว่าที่เหลือเนี่ยนะครับป๋าจะให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับนะตอนนี้ก็ป๋าก็ปรับเปลี่ยนวิธีการให้ทีเด็ดนะครับก็จะมี หนึ่งเลยนะครับบอลเน้นๆตัวเดียวนะครับก็คือตัวโคตร วี ไอ พี นะครับก็เพิ่งเริ่มให้มาสองวันนะครับก็เข้าสองวันติดเลยนะครับเมื่อคืนก็ให้โคตร วี ไอ พี ไปเป็นบาก้านะครับจบ สองศูนย์ กินเต็มจะมีโคตร วี ไอ พี แล้วก็ วี ไอ พี ป๋าหนวดก็คือหน้าบอลนะครับแล้วก็ วี ไอ พี บอลสูงปี๊ดนะครับแล้วก็ที่อื่นๆเนี่ยถ้าเอ่อบอลเยอะก็ให้เยอะบอลน้อยก็ให้น้อยนะครับสตรงสเต็ปอะไรก็ว่าไปในกลุ่มนะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าสนใจครับไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับระหว่าง บี เค ฮักเคนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมันโมนะครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับเลยราคาก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปปอปอนะครับยกราคาปอปอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคคู่นี้กันครับ มาเริ่มด้วยสัดส่วนบอลนะครับอันนี้ครับราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาปอปอนะฮะ สูงต่ำราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับ อ่ะ สัดส่วนบอลแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์นะเพราะว่าราคาเสมอราคาปอปอเนี่ยสำหรับสวีเดนออสเวนคานเนี่ยจะอยู่ที่ อ่าสองลูกควบสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งแต่ถ้าคู่นี้นะครับเรทราคาปอปอแล้วสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับมีแนวโน้มที่จะจบสูงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันนะครับนี่คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับ เทคนิคที่สองนะครับ ราคาหลักนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับจ่ายสูงและต่ำน้ำดำคู่นะครับ แล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพันเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเทคนิคที่สองนะครับเทคนิคราคาหลักจ่ายสูงต่ำน้ำดำคู่แล้วก็จ่ายให้สูงมากกว่าต่ำ นะครับเทคนิคที่สองนะครับ ต่อมานะครับเทคนิคที่สามนะครับระหว่างราคาหลักสองลูกครึ่งควบสามและราคารองสองลูกครึ่งนะครับจ่ายสูงน้ำดำคู่นะครับ แบบนี้ก็มีส่วนมีทรงมีโอกาสที่จะจบถึงสามเม็ดแล้วก็บอลสกอร์สูงมีโอกาสกินเดิมพันในเรทราคาสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสามนะครับนี่คือเทคนิคที่สามนะครับโอเคสำหรับคู่นี้ก็จะมีประมาณสามเทคนิคนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าคิดว่า โอกาสที่จะ เป็นบอลสกอร์สูงค่อนข้างที่จะมีสูงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่ สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปตัวแรกนะครับ มาต่อกันด้วยตัวที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับระหว่างโมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรเซนบอกนะครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรทราคานะครับก็เปิดมาที่ ราคาครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็ราคาไหลตกนะครับเหลือครึ่งลูกนะครับ ยกราคาครึ่งลูกให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับยกราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ มาเริ่มที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับ แฮนดิแคปนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับเพราะว่าสำหรับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่สูงอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ย นะฮะสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองลูกครึ่งควบสาม ถึงสามลูกนะครับแต่คู่นี้นะครับอันนี้แคปเปิดมาครึ่งควบเอ่อครึ่งลูกนะครับสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งแบบนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเหมือนกันนะครับนี่คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะ เทคนิคต่อมานะครับราคาหลักนะครับสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจ่ายให้สูงและต่ำนะครับน้ำดำคู่เลยแล้วก็จ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำแบบนี้ก็มีโอกาสกินเดิมพันของบอลสกอร์สูงนะครับ นี่ก็คือเทคนิคที่สองนะครับ ต่อมานะครับเอ่อ เทคนิคที่สามนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับระหว่างราคาที่สองคือราคารองเนี่ยสามลูกครึ่งนะครับ กับราคาที่สามนะครับคือราคาเสริมเนี่ยนะครับสามลูกนะครับราคาน้ำไขว้กันเป๊ะๆเลยนะฮะสลับกันสูงต่ำน้ำดำน้ำแดงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยกราคาตรงกลางนะฮะ ให้เป็นราคาหลัก นะครับ นี่ก็คือเทคนิคที่สามนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ นะนี่คือเทคนิคที่สามนะครับ อ่ะต่อมาไปดูเทคนิคที่สี่กันฮะ เทคนิคที่สี่คือเทคนิค ราคาแฮนดิแคปนะครับกับสกอร์สูงต่ำไหลสวนทางกัน แฮนดิแคปไหลลงสูงต่ำไหลขึ้นนะครับแฮนดิแคปนะครับจากครึ่งควบลูกนะครับ ไหลลงไปเหลือครึ่งลูกนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็สูงต่ำนะครับจากสามลูกนะครับไหลขึ้นไปเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับนี่คือราคาบอลนะครับราคา แฮนดิแคปและราคาสูงต่ำนะครับไหลสวนทางกันนะฮะแฮนดิแคปไหลลงสูงต่ำไหลขึ้นนะครับแบบนี้ก็มีส่วนมีทรงเป็นบอลสกอร์สูงนะครับนี่คือเทคนิคที่สี่นะฮะโอเค จัดไปฮะคู่นี้นะครับป๋ามองแล้วว่ามีส่วนมีทรงมีโอกาสที่บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับจัดไปตัวที่สองนะครับ แล้วก็มาถึงตัวที่สามนะครับตัวอาถรรพ์ของเรานั่นเองนะฮะตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายของบอลสกอร์สูงนะฮะก่อนที่จะไปดูทีเด็ดหน้าบอลท้ายคลิปนะครับโอเคนะครับวันนี้มาดูที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างลิวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับแล้วก็ไหลลงนะครับเหลือราคาเสมอยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ อ่ะก่อนที่จะดูเทคนิคนะครับป๋าก็ต้องขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมสักหน่อยว่า ป๋านะครับ วิเคราะห์นะครับจากเทคนิคส่วนตัวของป๋านะครับนะ ป๋าอาจจะไม่ได้ให้เปิดให้ดูนะครับว่าแพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งอะไรยังไงนะฮะคือป๋าเจาะจงเจาะราคา ลึกๆเลยนะครับนะเพราะว่า ผลแพ้ชนะหรือว่าสถิติ head to head เนี่ยมันมีทั่วไปนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเปิดดูได้เลยนะครับเข้าบ้านผลบอลเนี่ยเปิดดูได้หมดเลยนะครับ แต่ เทคนิคที่ป๋านำมาถ่ายทอดนะครับในในการเจาะราคาน้ำในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวของป๋านะครับซึ่ง ป๋าอาจป๋าใช้เวลานะครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยนะครับ นะโดยการ ลองผิดลองถูกนะครับแล้วก็หมดเงินไปหลายบาทเหมือนกันนะท่านผู้ชมก่อนที่จะมารู้เรื่องราคาก่อนที่จะมาวิเคราะห์นะครับให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ฟังกันเนี่ยนะครับป๋าก็เสียหายหลายแสนเหมือนกันนะครับ นะดังนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกผู้ชมตรงนี้ว่าป๋าไม่มีนะครับที่แบบว่าไปดูว่าชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งป๋าไม่อยากพูดถึงมันนะครับเพราะว่ามันอาจจะ ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะบางทีมันก็มีส่วนจำเป็นนะเพราะว่ามันคือองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดอะแต่ว่า สำหรับป๋าแล้วนะครับ ป๋าคิดว่า ราคาน้ำเนี่ยมันก็เหมือนหุ้นนะครับมันก็เหมือนราคาหุ้นนะมีขึ้นมีลงต่างๆนานานะครับนะถ้าราคาน้ำไม่สำคัญแล้วเขาจะเปิดราคาบอลเปิดราคาน้ำมาทำไมถูกไหมท่านผู้ชม จะเปิดน้ำดำน้ำแดงมาทำไมถูกไหม นั่นแหละป๋าให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่าเนาะต้องบอกท่านผู้ชมตรงนี้ด้วยนะครับโอเคถ้าใครคิดยังไงกับเทคนิคของป๋านะครับก็วิเคราะห์บอกกันได้นะครับนะให้ป๋าเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าลดตรงไหนก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับมาดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ เอ่อแฮนดิแคปนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาเสมอนะครับ สูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสาม นะฮะ สัดส่วนบอลแบบนี้นะครับสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับเพราะว่าลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ย เอ่อเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างต่ำแต่ว่าโมนาโกเนี่ยนะครับพวกปารีสพวกโมนาโก ซังเอเตียลิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะ มากกว่าเพื่อนเขานิดนึงนะครับ ถ้าราคาเสมอนะครับคู่ทั่วไปในลีกเอิงนะจะอยู่ที่สองลูกถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นทีมบิ๊กบิ๊กเนี่ยของลีกเอิงเนี่ยในเรทราคาเสมอจะอยู่ที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งประมาณนั้นนะครับแต่คู่นี้นะครับในเรทราคาเสมอนะครับสูงต่ำ เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับนะราคาอย่างนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเนาะสำหรับเทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะ ต่อมานะครับ เป็นเทคนิค อัตราจ่ายราคาน้ำนะครับห่างกันสิบสตางค์นะครับมาดูมาดูราคาแรกนะครับสองลูกครึ่งนะครับสองลูกครึ่งควบสามเนาะ เห็นไหมฮะว่าน้ำดำกับน้ำแดงเนี่ยมันห่างกันสิบสตางค์แต่ว่าราคาจ่ายมันต่างกันอยู่แล้วนะครับน้ำแดงได้เต็มนะครับดำได้ไม่เต็มนะครับแค่นั้นแต่ว่าราคาตรงเนี้ยมันห่างกันสิบสตางค์ ต่อมามาดูราคาที่สองนะครับคือราคาสามลูกนะครับก็ห่างกันสิบสตางค์นะครับระหว่างน้ำดำกับน้ำแดง แล้วก็มาดูราคาที่สามนะครับคือราคาสองลูกครึ่งก็ห่างกันสิบสตางค์เห็นไหม สามราคานี้นะครับราคาน้ำห่างกันสิบสตางค์หมดเลยนะครับนี่คือเทคนิคที่ ที่สองนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำนะครับ จ่ายห่างกันสิบสตางค์ระหว่างสูงและต่ำนะครับ แล้วก็น้ำดำและน้ำแดงนะครับ นี่คือเทคนิคที่สองเนาะต่อมาเทคนิคที่สามนะครับ ราคาหลักนะครับสองลูกราคาหลักนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับ กับราคารองนะครับสามลูกนะฮะ ราคาน้ำไขว้กันนะครับ ห่างกันสิบสตางค์นะครับ เห็นไหม สลับกันสูงต่ำอย่างชัดเจนนะครับห่างกันสิบสตางค์นะครับแบบนี้ก็มีส่วนมีทรงนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเพราะว่าราคาน้ำมันไม่นิ่งอยู่แล้วนะครับมันจะไหลไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็เทคนิคที่สี่นะครับเทคนิคสุดท้ายนะครับเป็นเทคนิคราคาแฮนดิแคป กับสกอร์สูงต่ำเนี่ยไหลสวนทางกันนะครับแฮนดิแคปไหลลงนะครับสูงต่ำไหลขึ้นนะครับ ก็ราคาปปนะครับไหลลงไปเหลือราคาเสมอนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็สูงต่ำนะครับจากสองลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งควบสามแบบนี้นะครับเห็นไหมว่าราคาน้ำมันไหลสวนทางกันนะครับแบบนี้ก็มีส่วนมีทรงเป็นบอลสกอร์สูงนะครับนี่คือเทคนิคที่สี่นะครับโอเคดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองแล้วว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่บอลสกอร์สูงนะครับจะกินเดิมพันใน rate ราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับของคู่นี้คู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปด้วยนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองเนาะไปดูกันเลยครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูทีเด็ด วี ไอ พี ท้ายคลิปนะครับทีเด็ดหน้าบอลนะครับเอาฝากนิดนึงนะฮะก็ใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะฮะก็แอดมาที่ แอท สี่หกห้า เอ็ม คิว ดับเบิลยู วาย ดี นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับสามารถดูใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ป๋าอยู่นะครับเป็นลิงก์ คิว อาร์ Code นะครับก็กดที่ลิงก์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับเข้าฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มีกติกาเข้าเล็กน้อยนะฮะก็สโลแกนในกลุ่มนะครับอยู่กับป๋าแล้วนะครับต้องเอ่อเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับเพราะว่าบอลมันมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะฮะใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับมาร่วมสนุกร่วมทำกำไรแล้วก็ร่วมมาเป็น สมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ มาถึงตัวทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับวันนี้มาดูกันที่ศึกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับระหว่าง อาเลซุนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเดฟยอตนะครับคู่นี้นะครับเตะเวลาประมาณสี่ทุ่มตรงนะครับ rate ราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาครึ่งควบลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนี่คือ เอ่อราคาเริ่มแรกของคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิค คู่นี้กันฮะ มาดูที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับแฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกนะครับต้องบอกว่าสำหรับลีกนอร์เวย์เนี่ยนะครับเป็นลีกที่ สัดส่วนบอลเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยแฮนดิแคปนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำสามลูกเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่ไม่มากไม่น้อยนะครับเป็นสัดส่วนบอลที่พอดีเลยนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเป็น ลีกทั่วไปนะครับ ในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ย สูงต่ำจะอยู่ประมาณสองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสามนะครับแต่ถ้าเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย ครึ่งควบลูกเนี่ยจะอยู่ที่สามลูกขึ้นไปนะครับถ้าในเรทราคาครึ่งควบลูกแล้วสูงต่ำนะครับต่ำกว่าสามลูกแน่นอนเลยนะครับมีโอกาสเป็นบอลต่ำแล้วก็มีโอกาสเป็นบอลรองนะครับแต่ถ้า สัดส่วนบอลในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับมากกว่าสามลูกขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเป็นบอลสูงแล้วก็มีโอกาสเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับนั่นแหละดังนั้นเนี่ยตอนนี้สัดส่วนมันพอดีนะครับเรายังมองไม่ออกว่าจะไปบอลต่อหรือบอลรองดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับจากราคาพูราคาหนึ่งคูณสองนั่นเองนะครับไปดูกันเลยฮะ หนึ่งตรงนี้นะครับคือบอลต่อเจ้าบ้านนะครับ สองตรงนี้คือบอลรองทีมเยือนนะครับสามนะครับคือตัวคูณนะครับคือราคาเสมอนะครับ ในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับ บอลต่อนะฮะ ต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า นะครับถ้าบอลต่อจ่ายเกิน หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยมีแนวโน้มที่บอลรองนะครับจะกินเดิมพันนะครับ คู่นี้บอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับไม่เกินนะครับก็มีแนวโน้มเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับราคาแรกนะครับ ราคาที่สองนะครับราคาบอลรองนะครับราคาบอลรองในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยถ้าเราจะเล่นบอลรองนะบอลรองต้องจ่ายไม่เกิน สามจุดเก้าศูนย์ นะครับ ถึงบอลรองจะมีโอกาสพลิกชนะแล้วก็มีโอกาสกินเดิมพันในเรทราคาครึ่งควบลูกแต่ถ้าราคาบอลรองนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยจ่ายเกิน สามจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มนะครับที่บอลต่อนะครับจะกินเดิมพันนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับจ่ายมาที่ สี่จุดหกหนึ่ง นะฮะก็ถือว่าเกินนะครับก็มีแนวโน้มเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับแล้วก็จ่ายมาเกินห่างจ่ายห่างมากด้วยนะครับจ่ายห่างพอสมควรเลยนะครับ ต่อมานะครับราคาที่สามนะครับราคาสุดท้ายคือราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับ ถ้าเราจะเล่นบอลรองนะครับ น้ำต้องจ่ายไม่เกิน สามจุดแปดศูนย์ นะครับถึงคู่นั้นเนี่ยจะมีโอกาสจบเสมอแล้วก็มีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพันแต่ถ้าในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับน้ำจ่ายเกิน สามจุดแปดศูนย์ ขึ้นไปนะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะครับจะเข้าวินแล้วก็กินเดิมพันนั่นแหละฮะ คู่นี้นะครับราคาเสมอจ่ายมาที่ สี่จุดสามแปด นะครับก็ถือว่าเกินเกณฑ์นะครับดังนั้นก็เป็นบอลต่อนะครับที่มีโอกาสกินเดิมพันโอเคนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยค่อนข้างชัดเจนไปทางบอลต่อนะครับ คู่นี้ป๋าคิดว่านะครับโอกาสเข้าวินกินเดิมพันเนี่ยนะครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาเลซุนมากกว่าตอนนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านนะครับอย่างอาเลซุนนะครับ ในเรทราคา ครึ่งควบลูกครับ จัดไปนะฮะตัว วี พี หน้าบอลวันนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตามไปดู สรุปที่เด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ มาสรุปที่เด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับตัวแรกนะครับระหว่างฮักเคนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมันโม่นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับตัวแรกจัดไปฮะ ตัวที่สองนะครับระหว่างโมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลเซนบอกนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับจัดไปฮะ แล้วก็ตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายของบอลสกอร์สูงนะครับคู่นี้นะครับระหว่างลิวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปนะครับแล้วก็มาถึงตัวทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองนะฮะ ระหว่างอาเรซุนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาบเดบยอตนะครับ คู่นี้นะครับจากการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ เรื่องสัดส่วนบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะฮะ แล้วแต่พอไปมองเรื่องของราคาพูราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลเนี่ยราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนไปทางบอลต่อนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋าคิดว่าบอลต่อเนี่ยมีโอกาสเข้าวินกินเดิมพันมากกว่าคู่นี้นะครับป๋าให้ต่ออาเลซุนเจ้าบ้านนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกครับจัดไปแล้วก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับป๋าก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ เอ่อคอย support นะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คลิปป๋านะครับแล้วก็การกดติดตามกด Subscribe นะครับรวมถึงการคอมเมนต์นะครับนะมันมันคือช่องทางหนึ่งอะที่จะทำให้เอ่อผู้คนเนี่ยได้เห็นคลิปป๋ามากขึ้นพอผู้คนเห็นคลิปป๋ามากขึ้นก็จะมีคนมาติดตามป๋าเยอะขึ้นแล้วก็ยอดวิวป๋าก็จะเยอะขึ้นนะครับป๋าก็จะมีแรงมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปแบบนี้ออกมานำเสนอให้ท่านผู้ชมต่อไปนะครับ ส่วนใครมีเพื่อนมีฝูงนะครับที่ชอบเล่นบอลเหมือนกันเนี่ยก็แนะนำได้นะครับให้มาดูช่องป๋าได้นะครับช่วยเพิ่มยอดวิวให้ป๋าหน่อยแล้วกันเนาะจะได้ป๋ามีกำลังใจยิ่งขึ้นนะครับในการทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ป๋าก็จะพยายามหาช่องทางใหม่ๆนะครับแนวทางใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆในการทำกำไรเนี่ยมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับก็ฝากติดตามป๋าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ